หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับจบการแข่งขันในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกชลบุรี เอฟ ซี หนึ่ง พัทยายูไนเต็ด ศูนย์ ช่วงนี้พักการแข่งขันกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามรับชมการแข่งขันกันต่อในอีก สี่สิบห้า นาทีของครึ่งเวลาหลังครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สองให้แก่สโมสรชลบุรี เอฟ ซี ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข ห้าสิบสอง พันศกรอ่อนโอ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ของชลบุรี เอฟ ซี ได้กับผู้เล่นหมายเลข เจ็ดสิบเก้า ศิรวิทย์เบญจมาศ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับจบการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีที่สนามชลบุรีไดกิ้นสเตเดียมครับเป็นชลบุรี เอฟ ซี ครับที่เอาชนะพัทยายูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์นะครับ